สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nail Indy Channel กันอีกครั้งนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะมีทริคเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการต่อเล็บมาฝากกันค่ะ ไปกันเลยรัวๆเร็วๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการทำโครงสร้างเล็บนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นผงอะคริลิกสีเคลียร์นะคะ หรือสีใสนั่นเองนะคะ การต่อเล็บอะคริลิกนะคะ อ่า ก็จะเป็นการใช้น้ำยานะคะ แตะกับผงเพื่อที่ทำให้เขาสามารถขึ้นรูปและก็เซตตัวได้นะคะ ซึ่งการต่อเล็บอะคริลิกเนี้ยเราก็จะต้องใช้ เอ่อ เขาเรียก ความชำนาญการนิดนึงนะคะ สำหรับมือใหม่ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการต่อเล็บนะคะ เราค่อยๆเรียนรู้ว่าควรจะใช้น้ำยาปริมาณเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะผสมกับ ตัวผงอะคริลิกแล้วทำให้สามารถขึ้นรูปแล้วเราก็สามารถมีเวลาในการเกลี่ยแต่งทรงได้นะคะ วันนี้เราจะทำก็คือเป็นทรงปลาย ปลายเหลี่ยมนะคะ หรือเรียกว่าทรงสแควร์นั่นเองนะคะ เราก็จะค่อยๆทำโครงสร้างไปนะคะ ความยาวนะคะ พื้นฐานโดยทั่วไปนะคะ ความยาวโดย โดยพื้นฐานที่ลูกค้านิยมทำกันนะคะ ก็จะเป็นความยาวระดับที่สามที่สี่นะคะ ซึ่งอันนี้กระดาษฟอร์มบอกก่อนเลยนะคะ <laughs> ว่ามันยาว ไม่ ไม่เป็นปกตินะคะ เพราะถ้าทำสามสี่สำหรับความยาวกระดาษฟอร์มรูปแบบนี้นะคะ มันก็จะยาวจนเกินไปเนาะ อ่ะ โอเค เราก็ค่อยๆทำการต่อขึ้นโครงกันไปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาสอนเทคนิควิธีการฝังลายด้วยนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือตอนนี้เรามีฟังก์ชันพิเศษนะคะ เป็น Super Thanks นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nail Indy ด้วยนะคะ เราจะได้ไปคัดสรรผลิตภัณฑ์รวมถึงกับการ นำเอาเทคนิคดีๆใหม่ๆนะคะ มาแชร์มาแบ่งปันกันด้วยนะคะ อันนี้เราก็ ค่อยๆทำโครงสร้างไปนะคะ ด้านข้างเราก็ค่อยๆกดนะคะ ดันให้เป็นรูปนะคะ อ่าหลังจากที่เราได้ทรงตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็อะคริลิกเซตตัวแล้วเราก็จะแกะกระดาษฟอร์มบริเวณด้านใต้ออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ วันนี้เราจะใช้ก็คือจะมีในส่วนที่เป็นของโฮโลแกรมนะคะ เป็นเปลือกหอยนะคะ แล้วก็จะมีสีเจลนะคะ มา mix and match ผสมผสานกันในลวดลายนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการฝังลายนะคะ เราก็จะต้องทำการตะไบทรงเล็บนะคะ ให้มันได้รูปนิดนึงนะคะ เพื่อที่หลังจากที่เราฝังลายเนี่ย เราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นก็คือตะไบได้ง่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็ทริคนิดนิดนึงนะคะสำหรับ ในกรณีที่ลูกค้ามาต่อเล็บนะคะ เพื่อที่จะทำการฝังลายนะคะ แนะนำว่าช่างบางท่านอาจจะทำการฝังลายไปเลย แล้วแกะกระดาษฟอร์มทีเดียว อันนั้นก็สามารถทำได้นะคะ ก็จะเป็นทริคเทคนิคของแต่ละคนที่นำมาใช้มาปรับใช้เพื่อให้เราจบงานได้ไวนะคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะใช้เป็นการทำโครงสร้างบางๆนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะทำการฝังลายนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็จะทำการตะไบนะคะ ทั้งบริเวณด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็บริเวณด้านปลายเล็บนะคะ ให้ได้ ทรงเล็บตามที่เราต้องการค่ะ อาจจะมีการตะไบบริเวณด้านบนเล็กน้อยนะคะ ถ้าเห็นว่ามันเป็นคลื่นหรือว่ามันหนาจนเกินไปนะคะ ในเคสนี้ทำไมเราถึงต้องต่อบางนะคะ เพราะว่าเราต้องเผื่อชั้น layer ของอุปกรณ์ที่เราฝังลายนะคะ แล้วก็ชั้นที่เป็นผงใสทับด้านบน เพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ที่เราใช้ฝังลายเนี่ยมันหลุดออกไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณด้านใต้อาจจะต้องใช้บางนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้เล็บที่ต่อให้กับลูกค้าเนี่ยดูไม่หนาจนเกินไปนะคะ บางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าถ้าบางจนเกินไปเล็บจะหักง่ายไหมคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราอยากจะแจ้งว่าขึ้นอยู่กับอิริยาบถของการใช้ชีวิตประจำวันของลูกค้าด้วยนะคะ ในกรณีที่เล็บยาวเนี่ย อย่างน้อยอาจจะช่างๆพี่ๆช่างอะค่ะ อาจจะต้องแจ้งลูกค้านิดนึงว่าอาจจะต้องใช้ชีวิตในการ ใช้เล็บใช้อะไรเนี่ยต้องระวังนิดนึง อย่างเช่นการกดชักโครกนะคะ <laughs> หรือการเปิดประตูรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเล็บเราสวยแล้วเราก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บกับเล็บนั่นเองเนาะ หลังจากที่เราตะไบแต่งทรงเสร็จเรียบร้อยได้รูปแบบตามที่เราต้องการและในขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการนำอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาฝังลายลงไปให้กับเล็บลูกค้านั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็น ผงกลิตเตอร์ที่เป็นโฮโลแกรมนะคะ ก็จะมีเปลือกหอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนในการฝังลายได้เลยค่ะ เริ่มจากการแตะผงนะคะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำมาวางนะคะ ลงบนหน้าเล็บ แล้วก็นำผู้กันเนี่ยค่ะ ค่อยๆแตะนะคะ อ่า มันจะเป็นคล้ายๆผงโฮโลแกรม ซึ่งมันจะมีความเบามากอันนี้ แนะนำเพื่อนๆเวลาทำก็อาจจะแบบหลีกเลี่ยงลมนิดนึงนะคะ ค่อยๆวางเลยนะคะ วางตำแหน่งที่เราต้องการจะวางนะคะ เป็นงานดีไซน์เนาะ เราเลือกวางตำแหน่งได้เลยนะคะ เอาที่เห็นว่าเหมาะสมและสวยงาม และก็ถูกใจคุณลูกค้านั่นเองเนาะ แล้วก็วางเปลือกหอยนะคะลงไปนะคะ เปลือกหอยวันนี้เราก็เลือกใช้สีอ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยตัดด้วยเข้มๆหน่อยนะคะ ให้มันดูมีมิติมีความเข้มมีความอ่อนนะคะ ของเปลือกหอยนั่นเองนะคะ มีบางคนเคยถามนะคะ ขออภัยในความภาพเบลอนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพยายามจับโฟกัสให้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆ มีคนถามว่าไอ้เปลือกหอยที่เราใช้ฝังลายเนี่ย มันคือเปลือกหอยจริงๆไหม เอ่อ โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าไม่น่าจะใช่ <laughs> มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ถูกสังเคราะห์มาเพื่อถูกสังเคราะห์หรือสร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ เพราะโดยธรรมชาติเปลือกหอยไม่น่าจะมีสีสันอะไรที่มันเยอะเบอร์นี้นะคะ อ่ะ ค่อยๆวางลงไปเลยนะคะ ตำแหน่งไหนก็ได้ ค่อยๆจัดวางเอาให้ทั่ว หรือบางคนอาจจะวางทั้งหน้าเล็บเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะวางแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่ง มันก็จะมีความเป็นเปลือกหอยเข้ม เปลือกหอยอ่อนนะคะ สีอ่อนๆ สีเข้มๆนะคะ แล้วก็มีความบลิงของแผ่นโฮโลแกรมด้านหลังนะคะ หลังจากที่เราวางไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ พวกอะคริลิกเนี่ยมันก็จะเริ่มเซตตัวแล้ว อันนี้เราก็จะมาใช้ในเรื่องของสีเจล ช่วยทำให้มันมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ สีเจลที่ใช้อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลกับสีดำนะคะ เพื่อนๆสามารถลองเล่นสีอื่นได้เลยนะคะ สามารถนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ เปลี่ยนสีตามที่แบบเราต้องการ บางทีอาจจะได้ดีไซน์ที่แปลกใหม่กว่าที่เรานำเสนอก็ได้นะคะ แล้วก็แตะๆใช้เป็นตัว cleanser นะคะ ค่อยๆแตะสีให้มันมีความ blend ลงนะคะ ก็คือให้มันมีความ soft ลงนะคะ สีน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อย สีดำอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมีบางช็อตที่มันหลุดเฟรม บางช็อตที่มันเบลอต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ เพราะว่านั่งทำแบบว่ามองไม่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะถัดไปจะพยายามปรับโฟกัสให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่ชมคลิปอยู่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ในการกดแชร์ กด subscribe กดติดตามกันไว้นะคะ เพราะว่าทางช่องเรานะคะ จะได้นำที่เทคนิคดีๆเนี่ยมาแบ่งปันกันอีกนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนให้ทางช่องมีกำลังทรัพย์สำหรับซื้อผลิตภัณฑ์แล้วนำมา รีวิวหรือนำมาทำในลวดลายเอามาแชร์มาแบ่งปันกัน ก็จะมีในเรื่องของ Super Thanks นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เราใช้สีดำแล้วนะคะ ก็ค่อยๆใช้สีดำละเลงลงไปนะคะ ก็จะได้งานแบบฝังลายหินแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีความ bright ความ bling ของสีโฮโลแกรมด้านหลังนะคะ แล้วก็มีความเข้มของหินอยู่ด้านบน โดยเราจะใช้สีน้ำตาลและสีดำนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ในกรณีการใช้สีเจลแบบนี้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆอบด้วยนะคะ อบให้สีเขาเซตตัวแห้งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำการเอาอะคริลิกนะคะ วางเพื่อเป็นการฝังเขาไว้อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะเสริมนะคะ ด้วยสีขาวนิดนึงนะคะ เราจะเพิ่มสีขาวเข้าไปนะคะ เป็นเหมือนเส้นลวดลายนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ cleanser เช่นเดิมนะคะ ค่อยๆแตะให้สีมันมีความซอฟต์กันนะคะ โอเค มันก็จะดูเป็นหินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ มีขาว มีดำ มีน้ำตาลเลยนะคะ แต่ถ้าแบบว่าเห็นว่าขาวเยอะจนเกินไปเราก็สามารถเก็บ เก็บ เก็บสีขาวออกได้นะคะ โอเค แล้วก็จะมาถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้ว คือเราก็จะใช้ผง อะคริลิกนะคะ สีใสนะคะ ทับไว้ด้านบนนะคะ หรืออันนี้เราสามารถใช้เป็นเจลใสได้ไหมคะ ทับด้านบน สามารถใช้เป็นเจลใสทับบริเวณด้านบนได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะใช้ผงอะคริลิกนะคะ ค่อยๆทับไปนะคะ แล้วก็กด อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทางช่องเราเอามาฝาก ในกรณีที่มือใหม่นะคะ อยากต่ออะคริลิกแล้วให้มันเรียบไม่เป็นคลื่นไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ พยายามกดตามแนวเล็บนะคะ แล้วก็ลูบนะคะ เห็นไหม ลูบตามความยาวเล็บแบบนี้เลยนะคะ อย่าไปกดด้านข้างเยอะจนเกินไปหรือสลับพู่กันซ้ายขวา สังเกตดูเราจะใช้การลูบตามความยาวเล็บซะมากกว่า เพื่อให้เล็บมันเรียบแล้วก็ไม่เป็นคลื่นนั่นเองนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ที่ฝึกต่อเล็บอะคริลิกนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้เนาะ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับไปนะคะว่าอะคริลิกตัวนี้กับโมโนเมอร์ต้องใช้ในปริมาณสัดส่วนประมาณไหน ฉันถึงจะมีเวลาในการปรับแต่งทรงเกลี่ยทรงได้สวยนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นสองบอลนะคะ บอลแรกก็คือตรงกลางนะคะ แล้วอีกบอลนึงก็คือเก็บบริเวณโคนเล็บนั่นเองนะคะ ขออภัยในความ <coughs> เสียงแหบนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนๆนะคะ ก็อาจจะมีเสียงแหบแห้งกันบ้าง <coughs> อันนี้เป็นการเก็บโคนเล็บนะคะ ก็ถ้าโคนแบบว่ามันบางจนเกินไปนะคะ เราก็วางแล้วก็ลูบขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคที่เราใช้นะคะ ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ หรือใครมีเทคนิคดีๆก็เอามาแบ่งปันกันได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยว่าอยากให้ช่องเราทำเทคนิคไหนบ้าง อยากทำลวดลายไหนบ้างนะคะ หรือต้องการให้รีวิวผลิตภัณฑ์อันไหนนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ อ่า เมื่ออะคริลิกแห้งแล้วก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปในการตะไบนะคะ เราก็ไปตะไบกันรัวๆเลยนะคะ เวลาตะไบนะคะ นิดนึงในส่วนของโคนและขอบข้างอยากให้เราช่วยกันโปรเทคหรือป้องกันรอบๆขอบเล็บลูกค้านิดนึงนะคะ เพราะ ถ้าเราทำลูกค้าแล้วลูกค้าเกิดอาการบาดเจ็บนั่นจะกลายเป็นภาพจำของเขาไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำบริเวณโคนเล็บอาจจะต้องใช้นิ้วโป้งกดนะคะ หรือกันไว้เพื่อไม่ให้ตะไบเข้าเนื้อนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราตะไบไปเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคการต่อเล็บอะคริลิกแบบฝังลายนะคะ ที่ทางช่องเรานำมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันกัน หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Nail Indy Channel ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ เทคนิคดีๆนะคะ เอามาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันกันอีกนะคะ